สวัสดีครับผมนะอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online นะเซิร์ฟเวอร์ DOGE-RO นะอ่าแพทรีโวนะโอเค วันนี้ก็จะมาทำประดับนะครับผมนันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่สามแต่ผมจะให้คลิปนี้เป็น อี พี หนึ่งนะครับผมเพราะว่าอีกสอง อี พี อีกสอง อี พี เนี่ยถือว่าไม่นับนะอ่าเพราะว่าเป็น อี พี โปรโมทละกัน อ่า ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมเตรียมไว้สักพักหนึ่งแล้วผมคิดว่าไอหิน of Stone เนี่ยมันจะใช้ เท่าๆกับไอ ประดับ ฮันรอบที่แล้วแต่คือนี้มันใช้เยอะมากเลยนะเนี่ยมันใช้ เยอะมากเลยถ้าทำแบบสองอันนะแต่เดี๋ยวดูก่อนว่าประดับ โจรเนี่ยผมจะติดกี่อันซึ่งผมมีมาสี่ นะ โอเค พร้อม หรือเปล่า <laughs> อ่าโอเคก็ส่วนผสมเนี่ย ของ อ่าประดับโจรเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะมีประดับโนวิดหนึ่งอันนะครับผมนะซึ่งผมมีสี่ผมจะทำสี่ชุดนะโอริอิลูอย่างละห้าซึ่งผมก็เตรียมมาแล้วนะสี่ชุดโอเคแล้วก็หิน of Stone เนี่ย ห้าสิบเลยเหรอเอ้าเปลี่ยนเป็นห้าสิบแล้วนะไม่ใช่สามสิบเดี๋ยวผมต้องไปซื้อเพิ่มนะคือไอหิน of Stone เนี่ยผมต้องไปซื้อเพิ่มแล้วแต่ไม่เป็นไรผมพอมีทุนอยู่นะแล้วก็ใช้เงินห้าแสนนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้ผมพร้อมแล้วผมเก็บเงินมาตลอดสองวันนะ โอเค อ่า แอดให้พี่ผมหน่อย <laughs> โอ้ยแหกเอ้า ไวจัด โอ้โห ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหรอเนี่ย โอ้ อ่าอันนี้ประดับ ประดับโจรอยู่นะอันนี้ยังยังยังประดับโจรอยู่ โอ้โหแต่คืออันแรกไปแล้วอะ อันแรกไปแล้วนะเฮ้ยใจเสียเลยว่ะ โห โหห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือโดนง่ายขนาดนี้เลยนะคิดสภาพถ้าผมมีประดับ ประดับโจรสองอันแล้วโดนห้าสิบเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ยโอ้โหผมหมดกำลังใจเลยว่ะเฮีย มา อันที่สองมา มีสี่นะ มีสี่โอเค คือมันไวมากเลยนะ คือแบบ ผมกดต่อไปแล้วก็ปุ๊บ มาเลยอ่ะ เนี่ยคือกดอันเนี้ยคือคราฟเลยนะ สาม สอง ชื่อขึ้นหน่อยเหอะ โอ้โห ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จริงเปล่าวะ เฮ้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จริงเหรอ อะไรอ่ะ โอ้โห เฮ้ย ผมท้อเลยว่ะ ใช่ผมท้อว่ะ ผมท้อมากเลยว่ะ เฮ้ย ผมจะไม่ได้ลุ้นในนั่นเลยเหรอ ผมเตรียมเสื้อกล้ามเกงในพร้อมแล้วนะ ผมจะไม่ได้ลุ้นไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ อย่างน้อยติดมาสักอันหนึ่งลุ้นสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ โอ้โห ผมกะว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย อย่างน้อยเนี่ย ต้องติดมาสองแล้วนะ โห เอ้ย ผมท้อว่ะทุกคน คืออย่างน้อยมาสักอันนึงหน่อยดีให้ได้ลุ้นประดับแอดหน่อยไม่ได้เหรอ เฮ้ย แล้วมีคนทำติดไปแล้วอ่ะ ซึ่งผมมาช้าขอแป๊บเดียวเองอ่ะ เฮ้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรอ อะไรเนี่ย มาสาม สอง หนึ่ง เออ ติดอันนึง เออ มาสักอันก็ยังดี โห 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 ผม ผมสงสัยผมได้ลุ้นสามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ เครียดเครียดว่ะ โอ้โห คือแบบเฮีย กลัวว่ะ หินหินออฟไม่พอนะ ผมหินออฟไม่พอนะ ซึ่งผมต้องไปซื้อหินออฟเพิ่ม เพราะว่าผมคิดว่ามันใช้สามสิบอัน ซึ่งมันใช้เนี่ย โอ้โห ห้าสิบอันเลยนะ ผมเตรียมตัวมายังไม่มากพอนะ เพราะว่าน่าจะใช้เยอะ คือมันใช้เยอะกว่าเดิม อืม ซึ่งผมจำร้านไม่ได้แล้วหินออฟร้านไหนเนี่ย โอเคมาครับผมนะ เหลือประดับโนวิดอีกอันหนึ่งนะอันสุดท้ายแล้ว แต่ซึ่งผมไม่อยากตีอันเดียวอ่ะคือผมอยากซัดห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะสามสิบเปอร์เซ็นต์ผมแหกแน่โห อืม อ่า มาครับมา อันสุดท้ายนะลีลาหน่อยนะเพราะว่าผมเตรียมตัวมาเยอะใช้เงินเยอะแบบผมไม่โหผมเสียเงินกับมันเยอะมากผมรับประดับนอกมาอันละสามร้อย สามร้อย โอ้โหแบบ เยอะอะ เป็นพันนะครับ ขอเถอะนะอันสุดท้ายนะอันสุดท้ายผมขอเถอะ มา ให้ผมเถอะนะให้ผมเถอะจริงๆ ผมขอไปลุ้นห้าสิบเปอร์เซ็นต์เถอะผมไม่อยากลุ้นสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ขอร้องครับขอร้อง ขออีกอันนึงนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะคือแบบเข้าข้างผมหน่อยดีกินผมไปแล้วสองอ่ะ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห ชอบว่ะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ ผมว่าลุ้นสามสิบเปอร์เซ็นต์ผมคงแหกว่ะ อ๋อ เออก็ต้องก็ต้องอ่ะผมไม่มีทุนแล้วอ่ะ มา สามสิบ ก็ต้องเอาละ สามสิบก็ต้องเอาแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย อืมถ้าสามสิบอะของครับผมมันพอไง เอ้ยไปซื้อหินออฟก่อน ตื่นเต้นว่ะ คืออยากลุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่านะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงมันก็ครึ่งครึ่งอะเนาะ โอ้แต่ดูจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้คือแบบงั้นก็กินไปเถอะ อืม ถ้าดูจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้นะงั้นก็กินผมไปเถอะ โอ้โห ก็เกินไป โหผมลงทุนเยอะมาก เสียเงินแบบมันเยอะมากนะ คือเตรียมตัวมาโคตรจะพร้อม โห กูแตกแน่ๆไอ้เหี้ยกูแตกแน่ๆ กูแตกแน่ๆ สาม สามสิบเปอร์เซ็นต์เองนะหนึ่งในสามเลยนะ สามสองหนึ่ง มาเฮ้ย เฮ้ยมาไอ้เหี้ย เฮ้ยมาว่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้เหี้ยกูอยู่ยาว เหี้ย กูอยู่ยาวอ่ะกูอยู่ยาวเลย กูอยู่ยาวๆอ่ะ สัตว์ เฮ้ย ไอ้เหี้ยติด เหี้ย ติดว่ะไอ้เหี้ยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เหี้ย โอ้ย โอ้ย โหดีใจว่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้โห เหี้ยดีใจว่ะ โอ้โหน้ำตากูไหลเลยในคลิป โอ้โห ไอ้เหี้ย คลิปแรกกู อ่ะ ไอ้แค่สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เฮ้ยแม่งมา เฮ้ย เหี้ย ไอ้เหี้ยน้ำตากูจะไหลอ่ะ ไอ้เหี้ยน้ำตากูมา โอ้โหขอบคุณว่ะ ไอ้เหี้ยกูกะแบบกูกะไม่เล่นกูกะถ้ากูแตกอะกูจะ stream อย่างเดียวนะนอกเวลากูจะไม่เล่นเลยไอ้เหี้ยกูคิดไว้อย่างนี้เลยกูน้อยใจมากเลยไอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แม่งกินกูโคตรเยอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กินกูสามอะ โอ้โห เหี้ยดีใจว่ะ เฮียมาว่ะ เฮียใส่เลย โหใส่เลย อ๋อผมจะไปติดต่อซื้อ อ๋อ อ่า โอ้โห ดีใจว่ะ โหคลิปนี้ มาจัดคลิปแรกกันนะ อี พี หนึ่งมาจัดเลยนะ โห สุดยอดว่ะใครที่ดูตั้งแต่ต้นคลิปก็นะดีใจไปกับผมด้วยแล้วกันคือแบบแม่งอันสุดท้ายแล้วอะผมคิดในใจว่าแม่งแหกแล้วอะ ผมคิดในใจว่าผมไม่ได้แล้วอะแล้วผมเล่นแบบแม่งเมนคีอะแม่งเมนแอดแล้วตังค์ผมหมดแล้วอะ คือตังค์หมดแล้วอะ โหคือตังค์หมดแล้วเก็บมาแบบเก็บมาทั้งคืนอะโห โห โหขอบคุณ โหขอบคุณเซิร์ฟเวอร์ดีๆ <laughs> โอ้โห เฮ้ย โอ้โห สามสิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ยขอบคุณ โหคิดว่าแม่ง คิดว่าแม่งจะแหกอ่ะโห โอเคครับผมนะคลิปวิดีโอนี้คือคลิปวิดีโอแรกของ เซิร์ฟ DOGE-RO นะก็ผมมีช่อง YouTube นะครับผมนะก็จะลงคลิปแล้วก็ลงแปะลิงก์ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับผมนะก็ฝากติดตามนะครับผมนะใครที่เล่นเซิร์ฟนี้อยู่ก็มั่นใจการันตีนะครับผมว่าว่าเซิร์ฟนี้อาจจะอ่าอาจจะเป็นอ่าทีมงาน no name นะครับผมแต่เขาทำจริงจังนะไม่ได้มาเล่นๆนะครับผมนะก็ อ่าระบบดีระบบสนุกนะครับผมนะก็คือสนุกมากเลยเล่นผมก็สนุกมากเลยผมติดมากเลยช่วงนี้นะโอเคครับผมนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะเซิร์ฟ DOGE-RO นะครับผมนะก็โอเคครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ